กองทัพพีคโผล่คอมเมนต์หลังเห็นเบลล่าราณีโพสต์รูปคู่แก๊งนางเอกช่อง 3เรียกได้ว่ายกทัพพระเอกนางเอกมากันเพียบในงานครบรอบ 53 ปีช่อง 3 Beloved Festival 53 ปีดีต่อใจ ที่ต้องบอกเลยว่างานนี้จัดเต็มขบวนพาเหรดที่รวมตัวเหล่าพระนางตัวท็อปและนักแสดงหน้าใหม่กันเพียบ พร้อมกับบรรดาแฟนๆที่มาให้กำลังใจกันแบบล้นสนาม และอีกโมเมนต์ที่หลายคนรอคอยก็คือวินาทีเบลล่าราณีเผชิญหน้าแก๊งนางเอกมะ ซึ่งงานนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่ดีเมื่อทางด้าน มิ้นท์ชาลิดาได้เดินเข้าไปพูดคุยกับเบลล่าราณี ซึ่งทั้งคู่ก็ยิ้มแย้มทักทายกันปกติ และมีทางด้านมากกี้ราศีและมิวนิษฐาเดินตามมาข้างหลัง ล่าสุดทางด้านเบลล่าราณีได้ออกมาโพสต์รูปภาพในงานครบรอบ 53 ปีช่อง 3 โดยทางด้านเบลล่าราณี ได้เต้นโชว์เพลงคาเฟอีนของหญิงลีและงานนี้ทางด้านเบลล่าราณีโพสต์รูปภาพพร้อมแก๊งนางเอกช่อง 3และได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าชูก้าชูก้ารูนหัวใจของเธอฉันขอได้ไหมซึ่งงานนี้ทางด้านกองทัพ พีคได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปปรบมือด้วย